สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับพี่จะมาแจกเงินนะครับ วันนี้พี่จะมาแจกเงิน Wallet นะครับเป็นเงิน True Money นะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ น้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เงินนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับเม้นชื่อของตัวเองนะครับ เป็นชื่อเล่นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเราอยากได้นะครับ หรือว่า แล้วแต่น้องๆนะครับที่จะเม้นต์มาให้พี่นะครับ และก็น้องๆคนไหนนะครับที่ ยังไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ย มีการแจกนะฮะเป็นเงิน True Money Wallet เนี่ยเยอะมากนะครับ พี่จะแจกไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าน้องๆทุกคนได้ครบแน่ครับ แล้วก็เราจะได้ซ้ำด้วยนะครับ เราจะได้ตลอดเลยนะครับ พี่จะแจกให้กับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็จะแจกให้กับคนที่เคยได้ไปแล้วนะครับ พี่จะแจกซ้ำเลยนะครับ โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับทุกคนเรา จะแจกแบบนี้นะครับ ถึงจะ ดีนะครับ ใช่ไหมครับทุกคน ถ้าแบบนี้ดีก็ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ แจก ให้กับ คนเดิม หรือว่าแจกให้กับ คนใหม่แบบนี้นะครับ เอาแบบนี้ อยากให้ทุกคนได้เงินครบๆไปเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้เงินไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าในคลิปนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าพี่มีคลิปแจกเงินนะครับ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีคลิปแจกเงินต่อด้วยนะครับ ให้น้องๆนะครับเข้ามาเม้นก็ได้เงินแล้วนะครับ พี่จะสุ่มแจกในคลิปนี้นะครับ แจกประมาณ เอากี่คนดีทุกคน ก็ หลายคนนะครับ เอาหลายคนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้น้องๆนะครับ ไปเม้นก่อนนะฮะแล้วก็ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้เยอะกว่าคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็คลิปหน้าพี่จะ แจกให้หลายๆคนเลยนะครับ น้องๆจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับไปด้วยนะครับ โอเค ก็ ท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้กับน้องๆนะครับ น้องๆจะได้รับเงินนะครับ ไปซื้อขนมกินหรือว่าเอาไปเติมเกมหรือว่า เอาไปใช้ในเซเว่นนะครับ ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ